วิธีดูรหัส Facebook ของเราเองทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creator ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดูรหัส Facebook ที่เราเคยบันทึกไว้นะครับ เราเข้าไปที่ Google นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการตั้งค่าบัญชี Google ของเรานั่นเอง เราซื้อโทรศัพท์มือถือมาเนี่ยทุกคนจะมีอยู่แล้วนะครับ ให้เข้าไปที่รูปโปรไฟล์บัญชี Google ของเรานะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่การจัดการบัญชี Google นะ พอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปก่อนนะฮะ มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ หน้าแรกแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่ตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ พอเข้าไปที่ความปลอดภัยแล้วเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ล่างเกือบสุดนะครับ เลื่อนลงไปเราก็จะเจอเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่าเกี่ยวกับรหัสผ่านนะครับ เครื่องมือ จัดการรหัสผ่านนะครับพอกดเข้าไปเราก็จะเจอไอคอนของ Facebook นะครับ มันก็จะมีรหัสผ่านของแต่ละแอปต่างๆ ตอนนี้เราต้องทำการยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือหรือว่าใส่รหัสพินก็ได้นะครับ เพื่อว่าเป็นเรานะครับ แถวบนเนี่ยก็จะเป็นอีเมลในการเข้า Facebook User ของเรานั่นเองนะครับ แถวล่างเนี่ยก็จะเป็นรหัสผ่าน สามารถกดรูปดวงตาเพื่อเปิดดูได้นะครับ ว่าเป็นรหัสอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะลบก็ได้นะ หรือถ้าเราไม่ลบการบันทึกเนี่ยเราก็จะเก็บไว้แบบนี้ได้เหมือนเดิม โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TWD creator ด้วยนะฮะ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ